เผ็ด อืม
ไป อืม ไป ตาลูก กินไหม
กินครับไหนชิมดิ
อืม อืม
อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่ต้องจิ้มจิ้มเลยเนาะ
อืมนัวเลย จิ้มก็อร่อย ไม่จิ้มก็อร่อย
จิ้มจิ้มไม่จิ้มไปแล้วแบบแซ่บ
นัวอร่อยมากเลยอ่ะ หิวแล้วเนี่ยเอา ไงใช่ปะ
นี่ของผม ผมชอบน้ำจิ้มหวานนะแต่อร่อยจริงที่ผมชิมมาแล้วอ่ะ อืม
ขนาดทิ้งไว้ นี่คือ
ชิ้นไหน
ไคลแม็ก
อื
อืม
ม
แล้ว
เอาตอนกรอบๆมาใช่
นี
ตอนเส้น
่ปาร์ตี้หมูหัน
แซ่บปะ
อืมก่อน
กรอบไหม
ครับครับ
กัดกัด
เหมือนกันไหมครับเหมือนกันไหมสองแม่ลูก
อร่อยเหมือนกัน อ่ะอันนี้อันนี้ยาต่ำนะคะยาด้านหนาขึ้นริบบินมาพี่น้อง
อันนี้แม่บิ๊ก
ป่ะ อันนี้แม่บิ๊กนะคะอ่ะแม่
อ๋อแซ่บหลาย แซ่บคัก
สวัสดีจ้ามูนิจ้าพี่น้องจ้าตามจะพาสุผู้สุคนมาฉลองหนึ่งแสน subscribe นะคะในช่อง YouTube ล่ะค่ะสองแสนคนติดตามสำหรับเพจตั้มมี่หิวข้าวค่ะมื้อนี้ตั้มจ้างไอ้พี่เรามาเฮ็ดหมูหันให้นะคะมื้อนี้หันสองโตค่ะพี่น้องปลาไข่เบิ่งหมูหันนะคะพี่น้องหมูหันกำลังหนังกรอบๆนะป้าป้าเนาะอันนี้นะคะพี่พี่น้อง <laughs> พี่น้อง
อันนี้ตัวที่สองอะเนี่ย
ใช่อันนี้หันตัวที่สองแล้วค่ะพี่น้อง
จ้างพี่เขามาหัน
อ่า
นี่
ถ้าผู้ใดสนใจถ้าอุบลนะกะเน่งหมูหันอุบลมาหันหอดหม่องหอดบอลเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ต้องหันสองโตค่ะมื้อนี้เพราะมีสองครอบครัวค่ะมีให้พ่อกับแม่มากินน้ำค่ะมื้อนี้คุณ อันนี้จะเป็นครอบครัวพ่อหนูค่ะ มาพ่อยายค่ำกับยายจอยกับมานะคะพี่น้อง
ตัวที่สองอันนี้ตัวที่สอง
อันนี้หันตัวอันนี้ตัวที่สองอันตัวหนึ่งหันแล้ว
กำลังสวยเลยสิ หืม
ร้อนตัวล่ะ
ร้อนเลยเว้ย
<laughs>
ประมาณกี่ชั่วโมงได้กินเพี่
หนึ่งชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงหันแป๊บเดียวเลยนะครับนี่พี่แกมาหันตัวตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะ
ตัวละชั่วโมงครับ
ตัวละชั่วโมงเองเนาะ
ตัวละชั่วโมง นางว่าแบบถ้าเห็ดเองคือสิ
ได้กินแล้ว
สามชั่วโมงตอนนั้นรอบก่อนเนี่ยสามชั่วโมงเนาะ
เราเคยทำเราเคยทำแล้วเราเคยทำแล้ว
ไม่มันมันบ่ประสบความสำเร็จค่ะพี่น้องเราก็เลยจ้างแล้วมาหันเลยดีกว่าสะดวกสบายเนาะ
อืม
เครื่องนงเครื่องในแล้วก็จัดมาให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องเขาถานั่งกินอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะ สะดวกสบายค่ะถ้าผู้ใดอยู่อุบลเด้อ
สั่งเลย
แม่
เกียรติยโสอำนาจก็ไปครับว่าจะเตือนน้ำมันให้เนี่ย
ตัวใหญ่ด้วย
<laughs>
<laughs> อะไรนะอีเกอะไรนะ
ศรีเกียรติยโสอุบลไปครับ
อ๋อ
แต่ว่าเติมน้ำมันให้หน่อย
เออมี
แค่นั้น
เดี๋ยวไปกินกันเนาะพี่น้องจังไรกันจักหน่อยค่ะถ่ากินเนาะไปค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปรอเออ
หมูแฝดครับวันนี้
หมูแฝดใช่ไหม
จะแสบ
จะแสบเนาะ เออเขาจองแล้วตัวล่างอ่ะ เขาจองตัวล่างแล้วนะ
หนังเป็นกระเบื้องเลยคอดูแล้วเมื่อกี้
คอได้ไหม
คอดูดิ
เป็นกระเบื้อง
ขนมปัง
เป็นขนมปังเลย เขาสิจองหางหรือจองหูมันที่ไหนเงี้ย
แล้วแต่ผมมา
แต่ละคนมากันวะ
แต่บิ๊กพี่จะเอาอย่างนี้ให้ไง
<laughs> พี่ได้หีหมู
ตัวนี้ตัวเมียนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวผู้ นี่หีมัน
เอา
แค่นี้นี่
ตัวเมียตัวผู้ป่ะเนี่ยสอง
เออ
ตัวผู้ข้างล่างตัวแบงหมด
อ๋อ
ตัวเมียข้างบน
มีด้วย
นี่นี่นี่มันดิเอาเลยไหมเดี๋ยว
อืม มีงู มีงูเลย
ตัวนี้นี่
อ๋อ
คือ
เนี่ยตัว
คือน้อยเลย
อวัยวะเพศหญิงของหมู
เพศหญิง
อ๋อ
ของชายพี่เอาออกแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ของชายมันเพราะมันจะเหม็นถ้าเราไม่เอาออกเผา
เปิด
เบิร์
น้ำจิ้มเราก็มีให้ได้ค่ะพี่น้องเบิ่งน้ำจิ้มค่ะพี่น้องค่ะแม่น้ำจิ้ม
สองอย่างพร้อม
น้ำจิ้มเปรี้ยวหรือยังก็ไอ้น้ำจิ้มเปรี้ยวกับน้ำจิ้มหวานเป็นบ่ไอ้เนาะ
เอออันนี้เปรี้ยว หวานใช่ครับถูกต้องครับ
อืม เบิ่งจังว่าปีใหม่นี่สิจองคิวแล้วไว้เด้อค่ะพี่น้องจังว่าคุ้มหลายเนาะเบิ่งเนี่ย
อันนี้ต้องจองนะครับยิ่งเทศกาลเนี่ยต้องจอง
ต้องจองล่วงหน้า
ต้องจองครับ
นะครับ
ต้องจองล่วงหน้าพร้อมค่ะพี่น้อง
อันนี้น้ำจิ้มหวาน
น้ำจิ้มหวาน
ถ้วยจานน้ำมาก่อน
เดี๋ยว
ถ้วยจามน้ำมาก่อนเตรียมมาให้เบิร์ดค่ะอยู่ในนี่
ตะคงตะเกียบเตรียมมาเบิดครับ
มีโฟมให้
ถ้าแต่ปากแควลิ้นท่อนละอืม
นี่ กับกับเครื่องดื่มมันบ่แต่เตรียมเอง
เหลือแต่
เออพิแต่ว่าค่ายต้องถึงเนี่ย
ค่ายต้องถึงแน่นบ่ค่ายบ่ถึงนี่หมุนบ่มีแห้งงอสิหมุน
หนังกรอบ
<laughs> เมื่อนี้ต้องแต่ถ้าซิมเบิ่งหนังถ้ามันกรอบใส่อะไรมาค่ายถึงมันบ่
แม่นครับ
เหลือแต่จะป้อนได้เขาเนี่ย
แล้วจะจะป้อนมันบ่
มีหมดทุกอย่าง
ถ้าเป็นลูกค้าสาวที่ไม่มีสามีกูป้อนเลย
<laughs>
กินหลายมันกินแซ่บ
สีมันได้เนาะ
อืม
อืมสี
เวลาออกมาแล้วนะครับ
อืม
อันนี้ชิ้นต่ออันนี้ชิ้นแรกนี่ชิมไปแล้วนะเนี่ย
ชิ้นแรกชิมไปแล้วเอาให้ผู้เฒ่ากินแล้ว
ผู้ใหญ่กิน
ครับให้พ่อให้แม่ชิมแล้ว
ใช่
ถึงเวลาแล้วนะครับเกียรติ อืม
ไป อืม
อืม
ไป จ้าลูก กินไหม
นี่ตั้มต้องเอาแผ่นยาวๆแผ่นนี้
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
เลยเนี่ยอ๋อเอาไหนๆเออใส่ปากดิ
ใช่ครับ
ไหนชิมดิ
อืม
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 อร่อยไหม
อร่อย
ไม่ต้องจิ้มจิ้มเลยเนาะ
อืมอร่อยเลยอร่อยมาก อืม
มันต้อง
ครั้งแรกในชีวิตที่กินหมูหัน
ประสบความ
แบบนี้
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จเพราะว่า
ไหนเรามา
มาหันหายอืม
เห็นให้
อืม อร่อยมากเนาะลองชิม
อืม
อืมอืม
หมูกรอบ
อยากอยากอยากกินคำที่สองต่อบ่
น้ำจิ้มก็แซ่บอ่ะ
เออชิมคำแรกชิมคำที่สองต่อเป็นบ่
มันเพลิน มันเพลินมันไม่เลี่ยน
เพลินอ่ะ น้ำจิ้มอร่อยมาก
เราจะไว้ให้ พี่ใหญ่ชิมเอาเนี้ย
อืม
อร่อย
อร่อย
หยุดไม่อยู่แล้ว
อืมไปกินปะไปกินปะ
เออชิ้นใหญ่เลยอ่ะอืมจิ้มไหม
โอ้ยนี่คือ
จิ้มก็อร่อยไม่จิ้มก็อร่อย
แต่ว่าทิมทิมไม่จิ้มไปแล้วแบบแซ่บ
นัวอร่อยมากเลยอ่ะ หิวแล้วเนี่ยเอา
อืม
ไงใช่ปะ
เสียงคือ
ทำไมอยู่กับตั้มเสียงเสียงกรอบเลยได้ยินแบบสุดๆอ่ะ แซ่บ
อร่อย
พี่หนุ่ยไหนวะพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
ตั้มเอาร้านนี้ก่อนแน่เลยไอ้ไม่กินเขา
ที่ป่าไปใส่ผ้ากระเป๋า
เออมือเลย
จิ้มไปแล้วมันจิ้มไปแล้ว
อ๋อทั้งแผ่นนั่นแหละ
น้ำจิ้มอร่อยนะนี่อร่อยมากน้ำจิ้ม
ทั้งแผ่นเลย
เขาสิบอกว่าป้วมหมอพี่น้องโอ้ย
ครับผม
บ้านเอาไม่ยังนี่
ไม่
บ้านผมเคลื่อนว่าป้วมกินบ่ได้มันเขาว่าหลมเขาบ่หลมเลย
กรอบไหม
แต่ว่ากรอบเนอะ
ครับ
อร่อยเนาะ
อืม
หยุดไม่อยู่ใช่ไหมเป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม
แบบ
ท่านผู้ชิมไหมไม่ใช่ท่านผู้ชม
มันกรอบแบบพอกรอบปุ๊บมัน
ละลายในปาก
ละลายในปาก จริงๆเดี๋ยวว่าผมเนี่ยพี่น้องมันแซ่บไปดี ใบตัวใบหยังแซ่บ
ไปเราก็อยากกินแล้วก็หิวไหมอีเลยเอออร่อยมากเลยอยากกินอีกอ่ะ
ชิมแล้วเดี๋ยวก็อยากเลยเอาตัดไปให้ผู้ใหญ่เลย
เรื่อย
อุ้ยคำใหญ่ฟินมากเลยฟินฟินเนี่ย
อร่อยเนาะ
เราซื้อเลย
มันมันอะไรเรียก
พ่อแม่ตั้มด้วย
ตาไว้แบบนี้กินได้เป็นเดือน
เท่านั้น
เออพ่อ
ไปแล้วก็จะ
หนึ่งในโอนครับ
ดีได้ อันนี้มันทอดตาไว้แบบนี้ย่างแบบนี้กินได้เป็นเดือน
นี่ของผม ผมชอบน้ำจิ้มหวานนะแต่อร่อยจริงที่ผมชิมมาแล้วอ่ะ อืม
ขนาดทิ้งไว้นานแล้ว
เป็นไงคะป้า
กรอบมากอร่อยมาก
ก็พี่น้องว่าอยากรู้ว่าเราสูงปานใดเพราะเราก็สูงแห้งเลย
ร้อยเก้าสิบครับ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบกว่า
แปดสิบสาม
แซ่บเน่ง
เน่ง
หมูหันอุบล โทรอะไร
บิ๊กและ
เบอร์โทรนะครับเนี่ย
ตั้มมี่
เบอร์โทรนะคะ
อันนี้ใช่ไหมใช่เบอร์นี้ไหม
ใช่
ศูนย์แปดสามหนึ่งสองแปดแปดสองศูนย์ศูนย์
ว้าวไม่ละมูไปนั่นนะ
กรอบแล้วกรอบแล้ว
อืม อุ้ยนี่ครับ
อุ้ย
พอมัน
ป่ะป่ะ
โตค่ะพี่น้อง
พอมันทิ้งตัวนะ
อืมโอ้ ยสุด
ยิ่งโหดตัวนี้ยิ่งโหด
มา อืม ร้อนร้อนมากตอนนี้ มันเป็นหมูจีนเนาะแผ่นแบบหนังมันบางมันกรอบ
ใช่ครับ
แบบมันมันไม่มันนะมันไม่เลี่ยน
ใช่ครับมันไม่เรียกเหมือนหมูขาวครับ
มันกินเพลินอืม
อ้าว
อืม
ตั้มจัด
จ้า
ไปตัว
ชิ้นนี้คือ
ชิ้นไหน
ไคลแม็ก
อื
อืม
ม
แซ่บ
อืมอร่อยมาก เป็น
กินกินกี่ครั้งก็แซ่บเนาะ
กรอบแบบ
อืมอร่อย <laughs> แบบสุดประยูเลยอยากกินอีกอ่ะ ไว้ไง อืม หาจิ้มจิ้ม
บ่ยันวันเล่นบ่
ไม่ ไม่อ้วนนะคะพี่น้องไม่อ้วน
มือเดียว
อืมอืมอืม
<laughs>
อร่อย
แซ่บ
แบบ
เด็ด
อืม
แห่งสิเด็ดกว่านี้ไปเรื่อยๆหลังจาก
เด็ดมาก
เอาเอาไปเอาให้พ่อชิมหน่อย
หนังเขาหมดก็สิ
แต่เอาชิ้นไหนพ่อ
เออไม่ไม่ก็เอาไปทั้งจานนี่แหละ
ได้นี่พ่อ
เอา
เดี๋ยวพอเก็บก่อนเก็บก่อน
<laughs> เอาตอนกรอบๆมาใช่ตอนเส้น
ปาร์ตี้หมูหัน
แซ่บปะ
อืมก่อน
กรอบไหม
ชอบชอบชอบ อืมสุดยอดเลย
พ่อตำนะคะพี่น้องคือกันบ่ <laughs> รอบ่
มันมีหมองได้แซ่บขึ้นนี่ครับแซ่บสุดยอดเลยครับ
ได้บ่ <laughs> บ่ได้สปอนเซอร์อย่างนี้เขาสั่งมาซื้อซื้อมากินเด้
ครับผม
ไปเอาว่ารู้มั่งว่ารู้มั่ง
แซ่บแห้ง
อืมอ่ะคุณลุง ลุงลุง
อะไร อยู่ไหน
ทางนี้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 นิดนึงทางนี้นิดนึง
ตรงนี้ตรงไหน
อาชิม
อ้าว กูด very good
เป็นไง very good
แต่คือดี
กรอบไหม
กรอบปะ
มากเลยกรอบมาก
กรอบมาก
อืม
ให้ปูไปที่นี่
อ่า
เอาเลือกชิ้นใดเนาะปูชิ้นใดเนาะอ่ะปู
เอาครับขอบคุณครับ
เป็นไงฮะอันนี้ปูนะคะปูที่อยู่น้ำนะคะ <laughs> สิเอาลูกหายสู้มือสู้เว้นนะคะ <laughs> ยกนิ้วเบิ้งยกนิ้วเบิ้งแสบอยู่ป่ะเนี่ย ไปใส่
อ๋อไม่
ไป
เอา
แม่
อะไร
แม่เขิน
<laughs> อียังอียัง
อ่ะซิมซิม
เดี๋ยว
กัดกัด
เหมือนกันไหมครับเหมือนกันไหมสองแม่ลูก
อร่อยเหมือนกัน
เหมือน
แม่เขินอร่อยเหมือนกันเพิ่นว่า อร่อยเหมือนกัน
เราเรื่อยๆแม่ยังอาย
อ่ะมาให้ยายา
มากันน้ำตาแตกวัน
อายเนาะ
อ่ะอันนี้อันนี้ยาต่ำนะคะยาด้านหนาขึ้นริบบินมาพี่น้อง
อันนี้แม่บิ๊ก
ป่ะ อันนี้แม่บิ๊กนะคะอ่ะแม่
อ๋อแซ่บหลาย แซ่บคัก ให้ปังๆให้ร่ำให้รวย
บอกก็จะสุหายที่เรา อืมอร่อยมาก ไปป้อนไผ่ไก่กินน้ำซูคน
น้องไอซ์เหรอน้องไอซ์น้องไอซ์
อ่ะอันนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรก็แม่ป่าคือกันเนาะไปคนหนึ่ง นี่ไงแค่บออร่อย แรกว่ากินอีกรอบ มึงกินไหม กินไหม
อันนี้หลานน้อยมวยน้อย
หมวยน้อย อันนี้หลานหลานคนเล็กสุด
ไอตัวเล็กเข้าหรือยังตัวเล็ก
ของขวัญ
กินไหม
กินไหมหมูกรอบไหมกินอุ๊ยเนี่ย โทษโทษโทษเขา
เมากินเหล้าเบิดมือนี่
เนื้อ
ขับรถไปส่งเขาไป
อร่อย แซ่บ กินแล้วกินอีกเนาะบ่หรอ เนี่ย
ไปไปเติมไปเติม
มาเติม
พอเอาหนังออกมันเหมือนเนื้อหมาเลย
เออมันจะเป็น
ไม่ใช่นะครับหมูนะครับหมูหมูหมู
แล้วแล้วหั่นหมูหรือหั่นหมาให้เขากินนะ
เป็นว่าสวรรค์บ่นี่
เอ้ยอันนี้นี่เป็นจะกินเนาะตรงที่โครงในในหักที่โครงมาดิ เอาที่โครงมาดิ
เคยแต่กินอันงัวข้าโค้งที่มากินหมาไอ้หมูข้าโค้ง
อืมไอ้กระดูกมันเคี้ยวได้เหรอ
อืมก็
เนื้อนุ่มครับเนื้อนุ่มซี่โครงนี่อร่อยมาก
ก็ได้
อืม
อืมสุดยอดอ่ะ
เออโครงมัน
อืมขอนะ
อืมเอาเดี๋ยว
เขาเรียกอะไรนะอ่อนนะดูก่อนเขาเรียกอะไรนะ
อืมกระดูกอ่อน
โอ้ยกระดูกอ่อนมัน
เออ อกอกอก
ออกบ่
เป็นอก
อืมอร่อย
เออ
มันเป็นกระดูกอ่อนอ่ะ
อืม อืม กุดๆเลยไหม
ไอความแซ่บจริงๆมันอยู่ตรงไหนนี่หางหมูเนี่ย
โห เดี๋ยวรอก่อนนะตอนนี้
หางกับหูมันกินได้ตอนไหนพี่
ตอนที่เราปาดนี่แหละเราปาดเมื่อไหร่ก็ได้กินเมื่อนั้น
หอ
นี่อยากกินอยากกินแบบกรอบๆอ่ะพี่อยากกินกรอบๆอ่ะ มันยังไม่กรอบ
เดี๋ยว รอมันร้อนอย่างนี้ก่อน
รอมาร้อนก่อนเนาะ
นี่หูนะครับส่วนหู
โอ้ยขามันเป็นแต่แห้งคักเนาะว่า
ตัวตัว
บ่
ครับ
ว่าเป็นไอ้ มันหน่อยโลด
ไปไป
โอ
หายาย้
ยเจ้าที่อยากเจ้าที่อยากไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเก็บจะไปเก็บเด้อ
อ่ะ
เขาอยากเขาไปให้เขากิน
ว้าว
ไม่จิ้มเหรอ
ร้อนนะคะ
ไม่จิ้มจิ้มก็ได้อะ จะอร่อยนะถ้าไม่จิ้มก็อร่อย อืม
อืม
หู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 กึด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 เลย
อืม อืมอร่อยอะ ป๊าดกรอบ
บ่เห็นหัวนี่บ่คิดว่าอัน
เขาบอกเห็นหัวเนี่ยบ่เคยเป็นหมูเลยนึกว่าเป็นหมา
อันอันนี้เขาเรียกดุด
ดุด
อันนี้ดุดไม่ไม่ให้ตั้มกินนะ
คืออะไร
ดุดนี่ต้องให้บิ๊กกิน บิ๊กจะได้ดุดตอนกลางคืน
อะไรดิ
หูหูดังไหม
เดี๋ยวเออ
หูดังหมู
เอาไว้เอาไว้เอาไว้นี่อะไรกัน
เออ
อร่อยไหม
อืมกรุบกรุบ
บอก
อืม
อืมกล้ารู้เลย
เคี้ยวได้เลยเล่นนี่
ปะ
ใครฟันดีนะ ทีโบนถ้าเป็นวัวเขาเรียกทีโบนอันนี้
อืมแม่
ซี่โครงหมูซี่โครงหมูอ่อน อายุประมาณ
แต่ทั้งว่ากินในบัตุมองสุบอนนั่นนะ
อ่าสิบห้าปี
อืมเคี้ยวหมดเลย
เออเคี้ยวได้ด้วยเอา อืมเคี้ยวได้ด้วยเอา
อร่อย
คนแขวดีเว้ย
อร่อย
เดี๋ยวรอบต่อไปค่อยดิสเบรกตีนจุ่ม
อร่อย วางมาชิมที่โครง
มันกินไม่พอง
อันนี้อร่อยมาก
อืม
หมูหมู หมูหมู
ชิมดู
อันนี้พี่ชายผมนะครับเนี่ย อืม กรอบไหม
อันนี้ทีเด็ดครับ
ยังทีเด็ด
เพิ่มสมรรถภาพในการเลียครับ
<laughs>
ให้ให้สองพี่น้องเขากินครับ
ลิ้นหมู
ครับลิ้นหมูครับ
ลิ้นหมูดิ
เรียบร้อยแล้ว
หมูเรียบร้อยแล้ว
ร้อนนะระวังร้อนนะ
ได้อยู่ได้อยู่
อืม
นุ่มอันนี้นุ่มเนื้อเนื้อมัน
อืมโอ้น้ำลายแตกน้ำเนาะ
อ๋อมึง
หามึงเอ้ย ลิ้นหมู
อืม
ขาจักขาจัก
ขาจักขาจัก
ขาจักหมู
ครับ
นุ่มๆอ่ะนะกรุดๆเนาะ เหมือนไตไก่อ่ะ ใช่ไหมคือไตไก่อ่ะ
อันนั้นคือลิ้น เดี๋ยว
ชอบตรงส่วนที่โครงครับ
อืม
ที่โครงมันกินได้เรื่อย
ๆนี่
มันไม่มัน
อืม
เดี๋ยวลองน้ำจิ้มอันดำๆก่อน
จิ้มหวาน
ชอบน้ำจิ้มหวาน
อืม อืมหวานอร่อย
อาจักอาจักให้พ่อ
อร่อย
ขาจัก เห็นพ่อเฒ่า
เขาเอิ้นว่าแขวบ่ได้แต่ใจเอา
เขาไปข้ามเบิดปากมีตั้งแต่ฟันปลอม เบิดปากไม่ได้ฟันปลอม
แขวบ่ได้แต่ใจเอาโอ้ยจะได้เอสแขวให้อีพ่อใหม่ได้นี่
ขา
ขอเงินเฮ็ดแขวอยู่
ขาตั้ง
อัน
อันนี้อะไร
ไม่รู้ว่าอร่อยมาก
อันนี้คือเนื้อสะโพกมัน
อันนี้คือสะโพก
ดูพี่น้องมั้ง
เนื้อขา
เนื้อมันสีแบบเป็น เอาเด้งๆเนาะ
ดึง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 อันอันนี้เนื้อสะโพกป่ะคะ
อันนี้
อืมอร่อย
จะนุ่ม
อืม
หมูประมาณสิบห้าปีโอ้ยหมูประมาณเออถ้าเปรียบเทียบคนน่ะ ประมาณสิบห้าปี
มันกรุบๆนะ
อืม อ้วนมือนี่กะสิคือสิงั้นยอมมันแสบนะไหม
ผมนี่ชอบตรงนี้เนี่ย
อืมอร่อยอ่ะ
กระดูกมันกินได้หมดอ้วน
อืม
ครับ
อร่อย
แล้วทำไมโดนกระดูกอันนี้ไหม
โอ้โห
บรรยากาศร่มๆเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งก่อนครอบครัวนะพี่น้องสุขุทุกคนก็สิว่า มักเหม็นว่าบ่มีแม่บ่ บ่มีพ่อบ่ถามต่ำเนาะพี่น้องต่ำมีแม่มีพ่อค่ะพี่น้อง มีแม่อยู่ค่ะพ่อกับมี มื้อนี้มีมาเบิดอะปิวกับยาแต่ว่าสิเอาบรรยากาศแบบว่าเฮาสังสรรค์กันระหว่างสองครอบครัวนะคะมื้อนี้สมานฉันท์แบบว่า มาฉลองแสนซับนะคะกับ กับลูกไผ่กับลูกเขยนะคะ พี่น้อง อันนี้มา มาจากกาฬสินธุ์เป็นสองอุบลเขยเขยอุบลคนกาฬสินธุ์มานะคะ พี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศมาฝากสุผู้ทุกคนนะคะจ้าลูกอะไร
หนูจะเอาอะไร
จักขจัก
พ่อหนูเพิ่นก็สิได้ทีจักหน่อยนะคะเพิ่นก็น่ารักได้ค่ะพ่อหนูเพิ่นน่ารักนะคะ อันผู้คนมาหันหมูแล้วว่ามันแต่เป็นอันพ่อของบิ๊กค่ะพี่น้องว่าแล้วหนาฝรั่ง
พ่อบิ๊ก
<laughs> บ่ได้เป็นพ่อเฒ่าเล่านะคะพ่อเฒ่าเล่าค่ะ
ฟัน ฟันมันไม่ดีเลยเมื่อกี้
ฟันแขวเราบ่ดีแล้วของเงินเฮ็ดแขวปลอมอยู่สิได้มอบแขวปลอมให้พ่อในช่วงวันปีใหม่อยู่นะ
อ่า จุบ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 
<laughs> โพดพ่อเนาะพ่อข่อยเนาะจะมันโพดจะมันโพด
แล้วแต่ซากอะ
เหลือแต่ซากแล้วค่ะเจ้าน้อยก็สิกิน
กินได้นะ อันนี้นี่คือกรอบหมดเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยเจ้าน้อยเราก็สิหันเนาะเราหันแบบเฮาจองตัวแล้วมามื้อนี้นะเฮาเราหันสองตัวเนาะทั้งหูทั้งหยังเนาะ
กรอบ ตัวล่างก็จะเป็นอย่างนี้
<laughs> อันนี้ไม่ใช่หมานะคะ
เราไม่ได้กินแบบว่าเอามาหั่นแล้วก็มาตั้งโต๊ะนะแต่เราจะหั่นไปเรื่อยๆแกจะหั่นไปเรื่อยๆ
หมูหัน
จองเดียวสองเลยนี่เดี๋ยวแรกบ่ได้เลยนี่
แถวแรกว่าได้กินเด้
เดี๋ยวสองเลยครับเนี่ย
แถวแรกว่าได้กิน
มันตีนมั้งครับ
แม่งครับ
มันตีนมั้งครับ
<laughs> มันปกตา เอาเอาตาออกจากร้านเนี่ย
หลานน้อย เอาหมวยน้อยหมวยน้อย
หมวยหน่อยจะมันคือพอค่ะ
หลาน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 จุดท้อง
ให้พ่อให้พ่อ
สี่เดือนแล้วบ่
ลูกให้พ่อ
สี่
ตาเตี๋ยว
เฮ้ยกูว่าลูกข้างบ้านไว้
สี่สี่เดือน
ตาใหม่
ครับ
หลานคนเล็ก
ห่างบ้านจังไหนคือพ่อเขาบ้านนั้น
พี่พี่ชาย
ตาตีก็บ่ยากเฮ็ดสองสั้นเอา
หนาก็ควายต่างให้แมวนะ
เก็บเงินไว้
คือปู ปูแต่ตาเดียว
เอา
ฮะ
เราจะปิดคลิปเลยไหม
สำหรับคลิปนี้จ้าถ้ามักกะกดไลค์กดแชร์ให้ตามกับบิ๊กกับครอบครัวตามน้ำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจหนึ่งแสน subscribe ที่มีให้ตามกับบิ๊กนะคะพี่น้องค่ะนั่งทางแฟนเพจ Facebook คือกันนะคะ อ่าถ้าบ่มีพี่น้องสุผู้ส่วนกับบ่มีมือนี่นะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้จ้าพอกันคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีจ้า